สวัสดีครับ ผม Imagine ครับ 70mai A810 4G นะครับ ถือว่าเป็น Flagship Dashcam จากทาง 70mai นะครับ ผมถือว่ากล้องตัวนี้อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารของวงการกล้องติดหน้ารถแล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงตัวกล้องได้จากทุกที่ทั่วโลก ไม่จำเป็นต้องอยู่ในระยะสัญญาณที่ตัวรถที่ตัวกล้องอีกแล้ว ขอแค่มีเน็ตมือถือมีเน็ต เข้าถึงได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังมอนิเตอร์ได้ 24 ชั่วโมงครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงจุดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภาพรวมของตัวกล้องกันก่อนครับ ตัว 70mai A810 นะครับจะมีให้เราเลือกซื้อทั้งหมด 4 แบบนะครับ แบบที่ 1 คือกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ อย่างที่ 2 คือกล้องหน้าบวกกล้องหลัง อย่างที่ 3 คือกล้องหน้าอย่างเดียว แต่ว่าพ่วง Hardwire Kit 4G มาด้วยนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับคือกล้องหน้าบวกกล้องหลัง แล้วก็ 4G Hardwire Kit โดยทุกโมเดลที่เลือกซื้อนะครับ จะมี GPS built-in ติดมาให้กับตัวกล้องทั้งหมดทุกโมเดลครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาดูไปทีละ step นะครับ โดยเริ่มจากกล้องหน้าที่ถือเป็นหัวใจหลักใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อมีกล้องหลังเข้ามาเป็นยังไงบ้างนะครับ และสุดท้ายคือชุด 4G Hardwire Kit เนี่ยคุ้มเงินที่จะจ่ายไหมที่จะติดเพิ่มนะครับ เพราะว่าแต่ละ step ก็มีราคาที่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ให้ทุกคนดูเลยว่าตัวเองพอใจที่ตรงไหน ฟีเจอร์ตรงนี้พอละเพียงพอแล้วไม่ต้องมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็จะได้เลือกซื้อถูกตามฟีเจอร์ที่ต้องการตามไลฟ์สไตล์ในการใช้งานครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ตัวกล้องหน้าเนี่ยขนาดใหญ่นะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับหน้าจอขนาด 3 นิ้วนะครับ คือจอเขาเนี่ยเกือบๆจะเท่าหน้าจอพวกกล้อง mirrorless แล้วนะครับ ใหญ่มากนะครับ ซึ่งมันทำให้เวลาใช้งานเนี่ยมันสะดวกมากนะ เห็นชัดเต็มตาดีนะครับ แล้วคุณภาพจอเนี่ยโอเคเลยนะครับ มีปุ่มสั่งงานที่ด้านล่าง 4 ปุ่มนะครับ พร้อมปุ่มปิดหน้าจอที่ด้านข้างนะครับ เผื่อใครรำคาญลูกตานะครับ ตัวกล้องสามารถจะทิวขึ้นลงได้เพื่อปรับตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ ด้วยความที่เขามีหน้าจอแล้วก็มีปุ่มมาให้ครบเลยนะครับ กว่า 90% ของการตั้งค่านะ เราตั้งที่ตัวกล้องได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปพึ่งพาแอปพลิเคชันเลยครับ ทีนี้เรามาดูไฟล์ภาพที่ได้กันบ้างนะครับ คือจะบอกว่ามันน่าจะเป็นไฟล์ภาพจากกล้องหน้ารถที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้เคยรีวิวมาแล้วครับ เขาใช้เซ็นเซอร์นะครับจาก Sony IMX 687 ขนาดเซ็นเซอร์ 1 ต่อ 1.8 นิ้วนะครับ ความละเอียด 4K 30 fps หรือว่า 1080p ที่ 60 fps นะครับ มาพร้อมอัลกอริทึม HDR ตัวใหม่นะครับ และ My Color Vivid Plus Solution ที่พัฒนาขึ้นมาเอง ผลที่ได้คือเราได้ไฟล์วิดีโอที่มี bitrate ที่ดีมากนะครับ ไฟล์ใส เลนส์คมชัดนะครับ การเก็บ Dynamic Range เพื่อ Balance Exposure ของฉากหน้ากับท้องฟ้าทำได้ดีมาก ไฮไลท์ไม่หลุดนะครับ ในขณะที่ภาพเหตุการณ์ตรงหน้าเนี่ย ก็ยังสว่างแล้วก็เก็บรายละเอียดมาได้ครบมาก และที่สำคัญเลยนะครับคือเลนส์มุมกว้างของเขาคือมันกว้างมากนะ มุมรับภาพ 150 องศานะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าสี่แยกใหญ่เนี่ยคือเก็บได้ทุกแยกอะเก็บได้ทุกเลนนะเห็นไหมฮะ คือบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครบแน่นอน ใครผิดใครถูกใครมาก่อนมาหลังพี่ๆมาดูจากกล้องผมได้นะครับ คือ มันเก็บมาครบจริงๆนะครับ และเมื่อเราเข้าซอกเข้าซอยนะครับในถนนเล็กๆเนี่ยก็เก็บเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านข้างมาได้เยอะแยะเลยนะครับ ใครออกมาตัดหน้า ใครแทรก ใครปาดนะครับ คือเห็นหมด ทุกคนดูนี่นะ คุณภาพเลนส์เขาโหดมาก คือปกติมุมภาพเนี่ยมันต้องเบลอๆหน่อยใช่ไหมครับ นี่ผมซูมผม crop ให้ดูเลย ยังโหดนะครับ คืองาน detail ขนาดนี้นะครับ คือถ้าป้ายชัดขนาดนี้ทะเบียนไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ ชัดแจ๋วนะครับ ทีนี้มาดูนอกเมืองกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ คือโห คือไฟล์มันดีจริงๆอะยอม อันนี้คือยอมจริงๆครับ เลนส์กว้างพอที่จะเก็บไหล่ทางนะ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอย อยากจะปาดเนี่ยหมาวิ่งตัดอะไรก็ตามแต่ เลนฝั่งตรงข้ามยังเก็บมาเห็นหมดเลยนะครับ คือมันเหลือๆมากนะครับ โดยลายน้ำเนี่ยเขาจะบอกเวลาวันที่ความเร็วแล้วก็พิกัดละติจูดลองติจูดนะครับ และพิกัดตรงนี้นะ มันจะ sync กับแอปพลิเคชันที่เดี๋ยวผมพาดูที่หลังครับ ในส่วนภาพตอนกลางคืนนะครับ เอาจริงก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วงนะครับ ด้วยเทคโนโลยี 70mai Night Own Vision นะครับ กับรูรับแสง f 1.8 ทุกคนจะเห็นว่าป้ายทะเบียนอะไรต่างๆ ก็คือยังกริบนะครับ นี่ขนาดผมอยู่ต่างจังหวัดเมืองจะค่อนข้างมืดนะครับ ถ้าในกรุงเทพนี่โอ้โห สว่างโล่เลยนะครับ แต่ระยะที่ไกลออกไปเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับว่าโอเคมัน drop อยู่แล้วแหละนะครับ อันนี้เรื่องปกตินะครับ แต่ว่ามันไม่มืดอ่ะ คือมันอยู่ในจุดที่เห็นได้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตรงไหนเนี่ย อันเนี้ยเรากลับมาที่แยกเดิมผมให้ดูเลยนะครับ เหมือนตอนกลางวันอ่ะเนาะ เราเห็นข้ามไปถึงร้านอาหารฝั่งนู้นคือถ้าเอาจริงๆนะ ถ้ามีคนต่อยกันอ่ะ กล้องเรายังเก็บได้เลยอ่ะ คือบันทึกให้เขาไว้หมดแล้วนะครับ คือต้องยอมรับเลยว่าไฟล์ภาพที่ได้จาก 70mai A810 นี่แบบโห มันโหดจริงๆครับ และนอกจากนี้นะครับตัว 70mai A810 นะมาพร้อมกับระบบ ADAS ด้วยนะครับ ก็คือเตือนการชนคันหน้า เตือนการชนมอเตอร์ไซค์และจักรยานได้ เตือนการชน คนเดินเท้าได้ detect คนได้นะครับ แล้วก็เตือนรถออกนอกเลนได้ เตือนเมื่อคันหน้าเคลื่อนตัวได้ เวลาแบบไฟเขียวออกตัวไฟแดงนะครับไฟแดงหรือไฟเขียว ออกตัวไฟเขียว ออกตัวไฟแดงช่างมันเถอะนะครับ แล้วที่สำคัญคือเราเลือกเปิดเลือกปิดแต่ละหัวข้อได้ แยกได้เลย อันนี้อยากใช้เปิด อันนี้ไม่เอาไม่ชอบปิดอันนี้ชื่นชมนะ เขียนซอฟต์แวร์มาดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาดูนิดนึงนะครับว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่ คำเตือน รถข้างหน้า การออกนอกเลน คำเตือน รถข้างหน้า การออกนอกเลน ระมัดระวังคนเดินถนน
จากเท่าที่ผมได้ลองใช้ตัวระบบ ADAS นะครับ ก็มีทั้งที่ work และไม่ work บางอันก็เปิด บางอันก็ปิดนะครับ อย่างอันที่เตือนการชนข้างหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์จักรยานมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมจะปิดไว้เลยนะครับ เพราะว่าพอเราขับเข้าใกล้หน่อยมันก็เตือนละนะครับ กลายเป็นว่าเดี๋ยวมันก็เตือน เดี๋ยวมันก็เตือน ก็ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ แล้วก็ตัวออกนอกเลน ผมก็จะปิด เพราะว่าคือกล้องมันไม่รู้หรอกว่าเราจะเปลี่ยนเลนหรือเราหลับใน เข้าใจใช่ไหมฮะดังนั้นพอเราเปลี่ยนเลนทีมันก็เตือน เปลี่ยนเลนกลับมันก็เตือนอยู่แบบนี้ครับกลายเป็นว่าโหขับอยู่คือเตือนทั้งวันนะครับก็เลยปิดกลายเป็นว่า2ฟีเจอร์เนี่ยผมว่ายังใช้งานจริงไม่ได้รอดูใน gen ต่อๆไปว่ามันจะฉลาดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ฟีเจอร์ที่ชอบเลยนะครับคือเตือนการชนคนเดินเท้าอ่ะเวลามีคนข้ามฟุตบาทข้ามถนนข้ามทางม้าลายมันเตือนอันนี้ดีนะครับแล้วก็ อันที่ชอบที่สุด เตือนรถคันหน้าเคลื่อนตัวเวลาไฟเขียวเพราะทุกวันนี้เวลาติดไฟแดง120วิ180วิเนาะ เราก็คงหยิบมือถือขึ้นมาเล่นแล้วบางทีก็เผลอใช่ไหมครับอันเนี้ยเขาเตือนอันนี้ถือว่าใช้ได้จริงอันนี้ work ครับ อ่ะกล้องหน้าผ่านพ้นไปทีนี้มาดูกล้องหลังกันบ้างนะครับความละเอียด 1080p นะครับเอาจริงๆเรื่อง resolution เนี่ยผมไม่ได้ติดนะถึงแม้ว่าจะอยากให้มากกว่านี้ก็เถอะแต่ว่าเรื่อง quality เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้มันห่างกับกล้องหน้ามากเกินไปละนะครับคือแล้วเป็นแบบนี้กับทุกแบรนด์ด้วยนะคือทุกคนเอาแต่พัฒนากล้องหน้าให้มันเทพๆโอ้ใส่ฟีเจอร์นั้นเทคโนโลยีนั้นพัฒนาซอฟต์แวร์ตรงนั้นตรงนี้แต่กล้องหลังเนี่ยมันถูก freeze มาหลายปีมากแล้วอยู่ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับคือเห็นไหมว่า ถ้าเขาไม่เข้ามาใกล้ๆเนี่ยเรามองป้ายทะเบียนไม่ค่อยออกแล้วนะครับคือตอนกลางวันอ่ะโอเคอ่ะตอนกลางวันก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะว่า โอ้โหมันก็ เอาเรื่องอยู่นะครับดังนั้นมันจึงเหมือนกับว่าเราแค่เอาไว้ดูเหตุการณ์ประกอบเพื่อให้หลักฐานเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นเอามาทำเป็นสำนวนให้แบบให้เขาดิ้นไม่หลุดเลยนะครับเห็นพฤติกรรมการขับของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องสีสันป้ายทะเบียนหรือจุดตำหนิของรถว่าคันนี้มันมีตำหนิแบบนี้ติดสติ๊กเกอร์นั้นสติ๊กเกอร์นี้คือมันดูยากแล้วจริงๆนะครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนครับแต่ก็ย้ำว่ามันเป็นแบบนี้กับทุกแบรนด์จริงๆครับเอาเป็นว่าผมจะรอดูแล้วกันนะว่าแบรนด์ไหนจะเปลี่ยน generation ของกล้องหลังก่อนแล้วกันครับทีนี้เรามาดูชุด 4G Hardwire Kit กันบ้างนะครับที่มันชื่อ 4G เนี่ยเพราะว่าเราสามารถจะเอาซิมเนี่ยใส่เข้าไปที่กล่องเขาได้เพื่อให้ตัวกล้องเนี่ยมันออนไลน์ตลอดเวลานะครับทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงภาพจากทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังได้ 24 ชั่วโมงจากทุกที่ทั่วโลกคิดง่ายๆนะครับเหมือนกล้องวงจรปิดที่เราติดที่บ้านนั่นแหละนะครับอย่างอันเนี้ย ผมถ่ายอยู่บนสตูนะครับชั้น 3 นะแต่ว่าผมกดมอนิเตอร์เข้าไปดูกล้องที่รถที่จอดที่อยู่ข้างล่างเนี่ยผ่านเน็ต 5G บนมือถือได้เลยที่ไหนก็ได้ขอแค่มีเน็ตนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะดูตำแหน่งของรถเราเนี่ยแบบเรียลไทม์ได้ตลอดเวลานะครับสำหรับคนที่รถไม่ได้มีฟีเจอร์ GPS มาให้นะครับเราสามารถที่จะใช้กล้องตัวนี้แทนได้นะครับและยังสามารถที่จะมอนิเตอร์แบตเตอรี่ 12 โวลต์ตลอดเวลาแบบเรียลไทม์และดูย้อนหลังได้เช่นกันครับนี่ถือเป็นเทคโนโลยีที่ทาง 70mai นะครับใส่เข้ามาให้กับ Flagship Dashcam ของเขาครับและเขายังทำ Parking Mode ในขณะที่เราจอดรถได้ด้วยนะครับบันทึกตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับจะให้บันทึกแบบปกติหรือว่าทำเป็น Time Lapse ก็ได้นะครับได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับและเขามี AI ที่คอยวิเคราะห์พฤติกรรมของคนที่ดูเป็นภัยคุกคามสำหรับคนที่ ไม่อยากให้กล้องบันทึกตลอดเวลา AI ตัวเนี้ยจะวิเคราะห์คนที่เดินเข้ามาใกล้รถของเรา ถ้าดูท่าทีไม่ดีใกล้มากเกินไปกล้องจะเริ่มบันทึกเก็บไว้ทันที ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมว่าดีมากๆนะครับ หรือว่าใครจะแบบ basic ที่สุดเลยก็คือวัดจากแรงสั่นสะเทือนของ G sensor เผื่อมีคนมาชน เปิดประตูมาโดนกล้องก็จะเริ่มบันทึกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมแนะนำนะว่าให้ตั้งความ sensitive ของเซนเซอร์เนี่ยไว้ระดับกลางพอนะครับ ถ้าเราตั้งไว้สูงนะครับ แค่เราปิดประตูรถเนี่ยกล้องก็จะบันทึกเป็น emergency record ทันทีเลยครับ ทีนี้เรามาดูตัวแอปพลิเคชันของเขากันบ้างนะครับ ที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถของตัวกล้องขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับ เช่น การทำ AR interface นะครับ นอกจากเราจะดูผ่านแอปได้แล้วนะครับ เรื่องสามารถที่จะ export ตัว Effect อันเนี้ยออกมาได้ด้วยนะครับ แค่กดดาวน์โหลดไฟล์ออกมาก่อน จากนั้นจะมีคำว่าสังเคราะห์ Effect RS แล้วก็รอเขาประมวลผล ซึ่งก็รอนานหน่อยนะครับ เพียงเท่านี้เราจะได้ไฟล์วิดีโอแบบเนี้ยพร้อม AR interface แบบเนี้ยสวยๆออกมาแล้วนะครับ ตัว interface เนี่ยจะบอกความเร็วนะครับ แรง G การ track เลนถนน ระยะห่างของเรากับรถคันหน้านะครับ เส้นทางการขับขี่ วันที่แล้วก็เวลานะครับ เสียดายนะ บอกความเร็วคันหน้าไม่ได้นะครับ และนี่นะครับใส่ลายน้ำใต้รูปเหมือนกับบนมือถือได้ และปรับได้หลายรูปแบบด้วยโห ลูกเล่นเยอะจริงๆนะครับ การดูย้อนหลังแบบเส้นไทม์ไลน์แบบนี้ก็ยิ่งสะดวกนะครับ โดยเขาจะทำสีแบ่งเอาไว้ให้นะครับว่าอันไหนเป็นวิดีโอปกติ อันไหนเป็นเฝ้าระวังบุคคลนะครับ time lapse หรือว่า emergency นะครับในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่เสียดายนะครับที่การ track GPS ลงไปบน map เนี่ยจะต้องดูผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถที่จะ export ไฟล์วิดีโอออกมาพร้อมกับตัว map ครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกการตั้งค่าจิปาถะอื่นๆนะครับที่ผมก็บอกไปแล้วแหละว่ากว่า 80-90%เนี่ยมันตั้งในตัวกล้องได้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูนิดนึงแล้วกันว่าอะไรที่มันต้องเข้ามาทำในตัวแอปพลิเคชันครับ ฟีเจอร์นี้สำคัญมากนะครับ การรักษาแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อเราต่อชุด Hardwire Kit เข้าไปเนี่ย มันจะไปดึงไฟจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ใช่ไหมครับ ทุกคนควรที่จะเข้ามาตั้งค่าตรงนี้เป็นอย่างแรกเลยครับ คือฟีเจอร์นี้นะครับเขาจะทำให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถจะตรวจวัดแรงดันของแบตเตอรี่ได้นะครับ เมื่อเราตั้งเอาไว้แล้วว่าห้ามต่ำเกินเท่าไหร่ เมื่อตัวกล้องมัน detect ได้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละต่ำกว่านี้ไม่ได้ละเขาจะตัดการทำงานของไอตัว parking mode นะเพื่อไม่ให้แบตหมด เพราะถ้าเกิดแบตหมด เราจะกลับมาแล้วสตาร์ทรถไม่ได้เข้าใจใช่ไหมฮะดังนั้นแล้วถ้าใครที่ซื้อชุด Hardwire Kit นี่คืออย่างแรกที่ควรทำนะครับต่อเข้าไปปุ๊บเปิดกล้องขึ้นมาต่อแอปพลิเคชัน เข้ามาทำตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่ notice เลยนะ มันสำคัญมากจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแบตหมดโอ้โหมันยุ่งยากอะ ถ้าไม่จ้ำแบตก็เรียกรถสไลด์เสียเวลาเป็นชั่วโมงอะกว่าช่างจะมากว่าจะแก้ไขกว่าจะอะไรใช่ไหมนะครับดังนั้นนี่จึงสำคัญมากนะครับที่เหลือก็เป็นการตั้งค่าจิปาถะนะครับแบบตั้งค่าวันที่ความละเอียด frame rate หรือ ความ sensitive ของเซนเซอร์ ADAS จะเอาอะไรเปิดปิดตรงไหนนะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันดูครับ แน่นอนครับว่าหลังจากที่ใช้งานมานะครับมันก็ต้องมีจุดที่ต้องระวังเหมือนกันครับอย่างช่างของทาง 70mai ที่ติดตั้งกล้องตัวนี้ให้กับผมนะครับเขาบอกว่ากล้องรุ่นนี้จะมีจุดที่ต้องระวังกับ Ora Good Cat ครับคือช่างเขาบอกผมว่าเคยมีลูกค้าซื้อไปติดนะครับแล้วปรากฏว่า ไม่ได้สตาร์ทรถหรือขับรถได้ประมาณ 4 วัน 3-4 วันครับ แบต 12 โวลต์ดับไปเลย ก็คือมันหมดอะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าฟีเจอร์ไอ้ที่ผมพาดูเมื่อสักครู่ที่รักษาแรงดันเนี่ย มันช่วยไหมหรือว่ามันอาจจะเป็นการที่แบบ เป็น bug ที่เกิดขึ้นกับกล้องรุ่นนี้กับตัวรถรุ่นนี้พอดีนะครับว่ามันอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องฟีเจอร์อันนี้อาจจะไม่ทำงานในเบื้องหลังนะครับ ก็ทำให้แบตหมดไป อันนี้ไม่รู้นะดังนั้นถ้าใครที่เคยซื้อไปใช้กับ Good Cat แล้วมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาลองเข้ามาคอมเมนต์คุยกันครับ แต่ว่าถ้าเอาแบบสบายใจนะครับ ช่างเขาก็บอกมาแล้วเนาะ ถ้าเรามีความจำเป็นอย่างเช่นไปต่างประเทศอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราลอง กด start รถทุกๆ 2 วัน เพื่อให้แบต 12 โวลต์มันถูก recharge ไฟจากแบต high volt ก้อนใหญ่ทุกๆ 2 วันก็น่าจะช่วยได้นะครับเนาะดังนั้นก็ระวังนิดนึงกับคนขับแมวครับ อย่างที่2นะคือ emergency record นะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะกดเองที่ตัวกล้องเนี่ย มันจะบันทึกภาพหลังจากที่เรากดเท่านั้นครับ คืองี้ครับ ผมอะใช้ 70mai เป็นกล้องหลักติดหน้ารถมานานมากนะครับ คือ 3-4 ปีแล้วนะครับที่รีวิวครั้งก่อนอะทุกวันนี้ผมใช้ 70mai เป็นกล้องหลักนะครับ ตัวที่ผมนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็ได้ คือตัวนั้นนะตัวเดิมอะเวลาที่เรากด record นะครับ เวลาที่แบบเกิดอะไรขึ้นตรงหน้าเราต้องการบันทึกเรากดปุ๊บเนี่ย เขาจะ เอาภาพก่อนหน้าที่เราจะกดจังหวะนั้นเนี่ย 20 วิข้างหน้า และ 20 วิข้างหลังก็คือคร่อมทับนึกภาพออกใช่ไหมฮะคร่อมทับไอ้จังหวะที่เรากดไว้ แต่ว่าตัว A810 ตัวนี้เนี่ยมันแปลกตรงที่ว่ามันจะบันทึกหลังจากที่เรากด ทีนี้คำถามคือเราจะเอาไฟล์ภาพหลังจากที่เรากดไปทำสมมุติว่าเราขับอยู่แล้วมีหมาตัดหน้าเราชนหมาตึ้ง เราชนเสาชนกระถางต้นไม้เบาๆที่แรง G มันไม่มากพอที่จะทำให้รถมัน เป็น auto record นึกภาพใช่ไหมครับ แล้วเรากดเองเนี่ยกลายเป็นว่าเอาไฟล์ภาพมาดูเกาหัวเลย ไม่เห็นจังหวะชนอ่ะ คือเห็นจังหวะหลังจากชนแล้วเพราะเราต้องชนก่อนเราถึงกดใช่ไหมมันต้องมีอะไรก่อนอ่ะเราถึงจะไปกด เราไม่รู้อนาคตแบบเฮ้ยจะชนเสาแล้วกดก่อนเดี๋ยวไม่ทัน มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะดังนั้น ผมก็ไม่เข้าใจว่า มันก็มาจากแบรนด์เดียวกันนี่ แล้วทำไมการทำงานมาแตกต่างกันล่ะ หรือว่าแต่ผมก็พยายามที่จะหานะ ผมพยายามนั่งหาว่ามันมีให้ตั้งค่าไหมว่าไอ้ปุ่มกดเนี่ยกดแล้วให้ record ก่อนหน้า 10 วิก่อนหน้า 20 วิเอาไฟล์ตรงนั้นมาด้วย แต่จากเท่าที่หาไม่มีดังนั้นถ้าใครที่รู้ว่ามันทำได้ หรือมันทำไม่ได้ ก็มาคุยกันคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ผมก็งงว่าโอ้งงเหมือนกันครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่ใช่จุดพิจารณานะ แต่ว่าแถมให้เกือบลืมพูดนะเรื่องนี้ต้องพูดจริงนะครับ ก็คือถ้าซื้อแต่กล้องหน้าอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เราติดปุ๊บแล้วก็เอาสายเสียบเข้ากับช่องจุดบุหรี่ หรือว่าถ้าเป็นรถสมัยใหม่ก็จะมีช่อง หลังกระจกเนาะก็เสียบได้เลยใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมีกล้องหลังด้วยอันนี้ต้องเดินสายไฟแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ยากมากนะครับ ถ้าใครที่ชำนาญหรือเคยทำอยู่แล้ว อาจจะทำได้ แต่ว่าระวังนิดนึงครับว่าพอเราพาดสายไฟผ่านเสา C เสา B มาที่เสา A เนี่ยมันต้องพาดผ่านม่านแอร์แบ็กด้านข้าง รถรุ่นใหม่จะมีม่านแอร์แบ็กด้านข้างเนาะที่กระจกด้านข้างนะครับ ระวังตรงจุดนั้นดีๆศึกษาให้ดีนะครับ อย่าไปพลาดผิด อย่าไปพลาดแล้วทำให้แอร์แบ็กติดขัดเวลาที่มันต้องระเบิดออกมานะครับ ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับ ดังนั้น ต้องมั่นใจจริงๆว่าฉันรู้และฉันทำเป็น ถ้าไม่มั่นใจให้ช่างทำครับ เรื่องความปลอดภัยของ Airbag สำคัญมาก และสุดท้ายคือ Hardwire Kit อันนี้ โห อันนี้ยากผมบอกเลย เพราะมันต้องเดิน แบบเข้าไปในคอนโซลรถอะซ่อนสายไฟเข้าไปในคอนโซล แล้วก็มาต่อกับกล่องฟิวส์ของตัวรถ ซึ่งมีไม่รู้กี่ช่อง ซึ่งอันเนี้ย จำผิดจำถูกไม่ได้นะ คุณต้องมีความรู้ช่างอย่างแบบละเอียดและมั่นใจในฝีมือจริงๆ ถ้าใครที่ไม่รู้นะ ช่างเท่านั้นนะ เพราะไม่งั้นรถคุณอาจมีปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเตือนนะครับ ถ้ากล้องหน้าอย่างเดียวไม่มีปัญหา กล้องหลังมาด้วย ระวังนิดนึงศึกษาหน่อย แต่ถ้าเป็น Hardwire Kit โห อันนี้ อยากแนะนำว่าช่างเถอะครับ แล้ว 70mai ช่างเถอะครับ หมายถึงว่าให้ช่างทำเถอะครับ ไม่ใช่ช่างมันนะ ให้ช่างทำเถอะ ซึ่ง 70mai เนี่ยเขามีบริการติดตั้งให้ด้วย เขามีศูนย์บริการของเขาในกรุงเทพปริมณฑลก็ลองเข้าไปดูไปถาม inbox ทางเพจดูนะครับเขามีบอกอยู่แล้วนะครับ ก็ ขับรถไปให้ช่างติดเถอะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว 70mai A810 ครับ ผมว่ามันเป็นกล้องที่แบบถ้าเราติดมันไปแล้ว คือซื้อมาใช้แล้วเนี่ย เวลา New Entry เปิดตัวเวลา Mid Range เปิดตัวไม่ต้องเหลียวแล ไม่ต้องมองเลยว่ามันจะดีไม่ดี มันไม่มีดีกว่านี้แล้วนะครับ เราถือว่านั่งอยู่บนบัลลังก์สวยๆ เหมือนถ้าเป็นมือถือแล้วก็แบบถ้าเราใช้ Samsung เราก็ใช้ S25 Ultra ถ้าเราใช้ Vivo ก็ X200 Ultra มันจะมีตัวไหนมาดีกว่านี้นึกภาพไหมครับ มันจะมีตัวไหนในค่ายเดียวกันที่มันจะดีกว่านี้มันไม่มีแล้ว เรารอแค่ flagship ตัวใหม่เปิดตัวแล้วอยากขยับอันนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือโอเค แต่มันมีราคาที่ต้องจ่ายนะ ผมยอมรับว่ารีวิวเองตัวนี้มันไม่ถูกนะฮะ ตัวเริ่มต้น 6,000 กว่าบาท range 6,000 กว่า ไปจบครบเซ็ตกำเงินมาเลย10,000ดังนั้นผมว่าคนที่ จะซื้อกล้องติดหน้ารถในระดับราคาเนี่ยผมว่าเขารู้ดีอยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรจากมัน เขาต้องการฟีเจอร์ไหน ที่จะมาดูแลทรัพย์สินของเขาที่มีมูลค่าหลายแสน หรืออาจจะหลายล้านบาท ใช่ไหมอันนั้นเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลละว่าเรื่องของความคุ้มค่าว่า คุ้มไหมกับการติดกล้องราคานี้นะครับถ้ารู้สึกว่ายังแพงเกินไป ลองเข้าไปดู store ของ 70mai นะครับที่ผมจะใส่ Link ไว้ให้ ไปดู mid range ของเขาก็ได้ ไปดู new entry ของเขาก็ได้ครับมีหลากหลาย segment หลากหลายราคาครอบคลุมมาก ที่ให้เลือกซื้อนะครับ ลองเข้าไปดู แบรนด์นี้ผม confirm ว่าดีจริง เพราะว่าส่วนตัว ติดมา 3 ปีกว่า ใช้เป็นกล้องหลักที่รถน้องแมวผม <laughs> นะครับเนาะตั้งแต่รีวิวครั้งก่อนนะครับก็ติดยาวเลยนะครับว่า ใช้แล้วรู้สึกมันสบายใจเนาะเอาอย่างนี้แล้วกัน ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครจะ สนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม 1 ครั้งต่อ 1 คลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย